ดีมากฟินมาก
ฟินน่ะ ไม่เพิ่งมาเชียงรายครั้งแรกแล้วพี่มิ้นน่ะ
พี่ก็เคยมาเชียงรายครั้งแรกเหมือนกัน
เฮ้ยพี่มิ้นมาถ่ายเซลฟี่กันก่อนมา
เออเซลฟี่เซลฟี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเที่ยวเชียงรายกันเหรอครับ
สวัสดีค่ะใช่ค่ะ
เอา พี่เป็นคนเชียงรายเหรอคะ
ใช่ครับ
นี่คือเรามาเพิ่งมาเที่ยวกันที่นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
เออ
อ๋อ มากันสองคน
ยัง ไม่ได้ plan อะไรไว้เลยด้วย
อืม
แล้วพี่มีที่เที่ยวแนะนำไหมแบบ
มีครับ มีที่เที่ยวเยอะแยะเลยที่เชียงรายอะแล้วเป็นไงครับ มาถึงกันกี่โมงเนี่ย
เพิ่งมาตอนเมื่อเช้าเลยค่ะมาก็มาที่นี่ที่แรกเลยบรรยากาศดี
อ๋อ มาจากที่ไหนกันครับ
มาจากกรุงเทพค่ะ
อ๋อ ผมไปบ่อยนะครับกรุงเทพอะวันหลังพาผมเที่ยวกรุงเทพบ้างนะ
อ๋อเหรอคะ
ได้ได้แลกกันแลกกัน
ได้เลย
ได้
อ๋อพี่คะตรงนั้นแบบเขาเก็บชากันอยู่ใช่ปะ
ใช่ครับนี่เราลองเก็บได้นะรู้ป่ะ
โอ้
ช่วงเวลาเก็บชาเนี่ยคือช่วง
เก็บได้เลยเหรอ
ช่วงสายๆครับ เพราะว่ายอดชากำลังจะแตกออกมา
ร้านเค้กที่นี่คือบรรยากาศดีมากลองมองออกไปดิ
ตรงนู้นไงที่เราไปเดินกันตรงนั้นอะเห็นปะ
อืม
ต้องถามก่อนว่าชอบเที่ยวแนวไหน
จริงๆเราชอบเที่ยวทุกแนวใช่ไหมพี่มิ้น
เชียงราย
จัดมา
มีทุกแนว วัฒนธรรม ธรรมชาติ
โอ้ยหนักไปอ่ะธรรมชาติธรรมชาติชอบอ่ะ
adventure ก็มี ให้ผมแนะนำนะคร่าวๆวัดร่องขุ่นบ้านดำอาหารชอบไหมครับ
ชอบแน่นอนอยู่แล้วอาหาร
ชอบมาก
ถ้ามาที่เนี่ยต้องลองอาหารพื้นเมือง แนะนำเป็นร้านท่าน้ำภูแล
อาหารเหนือแต่
วัฒนธรรมบูแล
ลำขนาดบอกเลย
รับขนาด
แล้วก็ถ้าเป็นแบบฟิวชั่นหน่อยเนี่ย
จัดแล้วอ่ะ
ผมแนะนำเป็น Melt in Your Mouth วันนี้ผมว่างพอดีเดี๋ยวผมพาไปที่หนึ่ง
มีคนพาเที่ยวแล้ว
เป็นที่ adventure เดี๋ยวผมพาไป ตอนนี้เรามาถึงแล้วสวนแม่ฟ้าหลวงพระตำหนักดอยตุง ที่เนี่ยคือเป็นที่ประทับของสมเด็จย่าที่เคารพรักของพวกเรา
อ๋อ
เพราะว่ามาที่เนี่ยนี่คือเขตพระราชฐานการแต่งตัวต้อง
ก็เลย สุภาพหน่อย
ใช่ทางเจ้าหน้าที่เขาจะมีชุด
ต่อให้แขนยาวแต่ขาดก็ไม่สุภาพนะคะ
<laughs> ที่นี่คือพระตำหนักดอยตุง เป็นที่ที่องค์สมเด็จย่าท่านมาประทับเวลาท่านมาทรงงานที่ดอยตุง
อืม
พระองค์ท่านจะทรงพูดว่าที่เนี่ยเป็นเหมือนบ้านมากกว่าจะเป็นพระตำหนัก
อืม
โอเค
แล้วแบบ ถ้ามองออกไปแบบเป็นวิวที่สวยอะ <laughs> มองนาฬิกากันแล้วคืออะไรไม่มีนาฬิกา
<laughs> สวย เดี๋ยวเรา ถึงเวลาแล้ว
อ๋อลืมไปเลย
เราไปเล่นกัน
<laughs> ไฮไลท์ที่นี่ใหม่สุดก็คือดอยตุง
อะไรอะไร
Tree Top Walk มันจะเป็นกิจกรรมที่ adventure แบบว่าเดินบนเชือกอะครับ จะสูงประมาณ 30-40 เมตร กลัวไหมกลัวความสูงปะ
adventure เบาๆ นิดหน่อย
กลัวกลัว สูงที่สุดในชีวิตก็แบบพารากอนชั้น 5
<laughs> ดอยตุง Tree Top Walk
โอเค ถึงแล้วอยากเล่นเลยอ่ะ
โอ้ ดีด้วย
เพื่อความปลอดภัยครับ
Safety first
โอ้
ข้างๆทางคือมองไปคือจะสวยมาก จะเห็นบรรยากาศรอบๆดอยตุงว่าแบบ
ใช่ใช่
มีอะไรบ้าง แล้วก็สูงด้วย
ต้นไม้แบบ ต้นไม้ก็อยู่ตั้งแต่แบบตอนที่ทำดอยตุงเลย
ยังไหวอยู่ ไม่ไหวนะ
ไหวใช่ปะ
มีความโยกเบา
ตามมาเลยครับเป็นไงครับไหวไหมครับ
ไม่
<laughs> โซ่โซ่ถึงแล้วครับเป็นไงบ้าง
ๆเหนื่อยแต่ว่ายังได้อยู่ไหวอยู่
สนุกนะ
ดูไม่พูดอะไรเลย
เป็นไง adventure ไง
ชิลชิล
โอ้ยสบายมาก เย้ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นที่สวนกันต่อดอกไม้เมืองหนาวของที่เนี่ยไม่ได้นำเข้านะครับ
ได้ อืม
หรอ
ก็คือ
มาจากไหนอะคะ
มาจากคนในชุมชน
เอาจริงๆขึ้นมาที่นี่คือคุ้มแบบคุ้มสุดๆนอกจากแบบ
นะ
มาครั้งแรกแล้วคือแบบประทับใจอะ
อันนี้ก็คืออีกแลนด์มาร์คหนึ่งของที่นี่ก็คือประติมากรรมที่ชื่อว่าความต่อเนื่อง
เหมือนอะไร
เราแบบ จะสวยเราต้องสวยต่อเนื่อง
ต่อเนื่องนะ
เคยต่อเนื่อง เป็นไงโรงแรมที่เราบอก
สวยมาก หลังเป็นแบบวิวภูเขา
แล้ว ใช่
ใช่มีนกสองตัวด้วยดู
อ๋อ กะว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวแบบที่เก่าบอกอะเนาะ
เออใช่
ไปวัดร่องขุ่นแล้วก็ไปบ้านดำ
บ้านดำ
ขอให้สองสาวเที่ยวเชียงรายให้สนุกนะครับ
ขอบคุณสำหรับวันนี้น
อ๋อขอบคุณน
แล้วเดี๋ยว
ะ
ะ
ถ้าไปกรุงเทพเมื่อไหร่ก็ต้อนรับเราด้วย
ได้เลยสลับกัน
ได้เลย
โอเค
สลับกัน
<laughs> โอเค
งั้นวันนี้ขอตัวก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ได้เลย bye bye ไว้เจอกัน
บ๊ายบาย
เจอกันนะ ขอบคุณนะ
กรุงเทพ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันดีกว่าวันนี้แบบเหนื่อยมาก
ไป เหนื่อยมาก
โห
อุ้ยสวยมากเลยอะ
ใช่ห้องใหญ่มากอะพี่มิ้น
ที่นี่ห้องมีหลาย type นะแต่ว่า type ที่เรานอนอะเป็นห้องแบบพูลวิลล่า เมื่อกี้
ตอนเข้ามานะไม่เห็นมีแกะกับ ATV ให้ขับด้วยใช่ไหม
ใช่ แล้วยังมีอะไรนะพารามอเตอร์ให้เล่นอีกด้วย
โอ้ย เฮ้ยดีอะ
กิจกรรมคือเยอะมากจริงอะ
เตียงใหญ่มาก
คืนนี้ plan ไว้แล้วนะว่ากะจะแช่น้ำคืนนี้แต่เป็นว่าตอนนี้เดี๋ยวเอาไปเตรียมตัวไปเล่นน้ำตรงสระน้ำตรงนี้ดีกว่าปะ
ได้ปะ
ไปเล่น หูยสระว่ายน้ำสวยมากอะอยากเล่นเลยอะ
ใช่แล้วตอนนี้นะคะข้างหลังเห็นไหมที่บอกว่าวิวที่สวยมากๆงั้นพี่มิ้นไหมว่าเดี๋ยวเราแบบลองไปถ่ายรูปใต้น้ำกันไหม
เอาเลย มาจัดมา
ไป เนี่ยพี่มิ้นรู้ไหมว่า Galaxy S7 นะกันน้ำได้ด้วย
เฮ้ยจริงป้ายังไปถ่ายใต้น้ำได้ดิ
ได้สนใจป่ะ
โอ้ยอยากมานานแล้วอะลองดูป่ะ
โอเค 1 2 3ดีเนาะพี่มิ้นแบบนี้แบบเราจะไปว่ายน้ำก็ถ่ายรูปได้
ใช่เซลฟี่นี้ได้
ร้านนี้นะคะ ร้านชีวิตธรรมดาค่ะ เป็นร้านที่เราสองคนเนี่ยทำการบ้านกันมา
ทำกันบ้านกันมาอย่างดีแน่นอน
ใช่ ซึ่งร้านนี้เนี่ยอาหารทุกอย่างของเขาอร่อยหมดเลยเนาะพี่มิ้นใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบเค้กอาหารเขาเป็นสไตล์ฟิวชั่นด้วยนะ
ใช่ค่ะอร่อยมาก ใช่
เมนู recommend ที่เขาให้มาของเรากันนะ
อาหารเขาอร่อยทุกอย่างเลย
มีสเต็ก pork chop ครีมซอสแล้วก็
ครีมซอสค่ะแล้วก็ข้าวผัดแกงฮังเลค่ะ
ข้าวผัด โอ้น่าทานมากๆโอเค
เรามาลองชิมกันเลยดีกว่าไหม
เดี๋ยว
ก่อนอื่นเดี๋ยว
ต้องพอดีนิดนึงมา
ใส่ผู้ดีอังกฤษนิดนึง
สะบัดค่ะสะบัดงานสะบัด
เรามาลองชิมกันดีกว่า
มาเลยมาพี่มิ้น พี่มิ้นน่ากินเลยอ่ะ เป็นไง
อร่อยอ่ะเขาบอกอันนี้ว่าขายดีมาก
บรรยากาศก็ดีอาหารก็อร่อยดีเนาะเฮ้ยพี่มิ้นที่เก่าแนะนำเราเมื่อวานอ่ะเราแยกกันเที่ยวไหม
ใช่พี่ก็ว่าเหมือนกันเพราะว่าที่เที่ยวมันเยอะมาก
ได้
งั้นเดี๋ยวเรามากินก่อนเดี๋ยวค่อยไปโอเค
โอเค เดี๋ยวเราสองคนขอตัวทานอาหารกันก่อนละกันนะคะไปไหนกันต่อดีอะพี่มิ้น
เดี๋ยวไม่ไป บ้านดำปะเดี๋ยวพี่ไปวัดร่องขุ่น
ใช่ โอเค
ที่นี่นะคะคนเชียงรายก็จะบอกว่าวัดร่องขุ่นเนี่ยเปรียบเหมือนว่าเป็นสวรรค์ ถ้างั้นเราก็จะเป็นนางฟ้าใช่ไหม <laughs> หนีที่ก็จะเป็นบ้านดำก็จะแบบเปรียบเสมือนว่าจะเป็นเหมือนนรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่นี่คือดีงามมากสวยมากหุยที่วัดร่องขุ่นนี่สวยจริงๆเลยอ่ะไม่รู้ว่าฝั่งบ้านดำของน้องไม้จะเป็นยังไงบ้าง
ทางฝั่งบ้านดำก็สบายดีค่ะ ตอนนี้นะคะไมค์ก็อยู่ที่บ้านดำซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ ของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีค่ะ ที่นี่มีทั้งหมด 36 ไร่ แบ่งเป็นหลาย ๆ โซนเลยค่ะ ซึ่งจะเก็บงานศิลปะของอาจารย์เอาไว้ เดี๋ยวไมค์เนี่ยจะพาไปดูข้างในกันนะคะ ไปเลย ก็ตั้งแต่เดินเข้ามาที่บ้านดำนะคะ ทุกบ้านทุกหลังเนี่ยก็ยังเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยนอกจากที่จะเก็บพวกผลงานศิลปะของอาจารย์แล้วยังเก็บพวกของสะสมของเก่าที่อาจารย์ชอบไว้อยู่ด้วยนะคะ ที่นี่เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาเดินเล่นกันได้นะคะ เพราะว่าไม่ร้อนเลยค่ะ แบบร่มรื่นแล้วก็เย็นสบายมากๆ เพราะว่าที่นี่เห็นว่ายังเก็บแล้วก็อนุรักษ์พวกต้นไม้เก่าๆตั้งแต่ตอนที่อาจารย์อยู่ไว้นะคะทำให้ที่นี่แบบร่มรื่นแล้วก็เย็นมากๆเลยค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่ร้าน Melt in Your Mouth นะคะ ร้านเนี่ยเป็นร้านอาหารแบบฟิวชั่นค่ะ อยู่ติดกับแม่น้ำกกเลย feel สวยมากๆนะคะ เมนูที่แนะนำในวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ สลัดแตงโม น้ำพริกกระเช้านะคะ จัดเป็นแบบ high tea แล้วก็เครื่องดื่ม signature ของที่นี่เลยนะคะ Melt Fin Fruity ค่ะ อยากให้พี่มินมาอยู่ตรงนี้ด้วยเลยอ่ะ พี่มินไม่อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมากินแทนเนอะสำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากมาร้าน Melt in Your Mouth นะคะ มาง่ายมากๆค่ะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ เปิดเวลา 8:30 ถึง 2 ทุ่มครึ่งมากันเยอะๆนะคะ นกไม้ recommend ค่ะ กินต่อแหละ เดี๋ยวได้พี่มินไม่ยอมมา
ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านท่าน้ำภูแลค่ะ ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำกกนะคะ อาหารคือแบบดีงามมาก บรรยากาศก็ดีติดแม่น้ำเลยค่ะมินว่าหิวแหละ เราไปกินกันเลยดีกว่า อันนี้หมูนอกใจ แต่มินไม่นอกใจนะ <laughs> กินคนเดียวจะกินหมดไหมเนี่ย หืมเด็ดมากเลยอ่ะ กินแล้วถึงนึกถึงไมายเลย ไม่รู้ว่าไมายจะเป็นยังไงบ้างนะ
จ้าเอ๋
มาได้ไงอ่ะ
พี่มิ นโอ้ก็ตามกลิ่นมาไงเห็นว่าพี่แบบพี่มินคิดถึง
มามามาเดี๋ยวขอจานหน่อยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะพร้อมมากๆพี่มินแล้วเมื่อเช้าพี่มินไปไหนมา
นี่ค่ะ กินเลยกินเลย บ้านชาวไปวัดร่องขุ่นมา คนเชียงรายจะบอกว่าที่เนี่ยจะเปรียบว่าเหมือนเป็นสวรรค์ แล้วแม่ไปไหนมา
ไม่ไปนรกมา
หืม
คือคนเชียงรายอ่ะเขาบอกว่าบ้านดำเนี่ยสีดำมันเหมือนนรกไงแล้วพรุ่งนี้เราไปไหนอ่ะพี่มิน
พรุ่งนี้เราไปภูชีดาวไงเก่าบอกว่าที่นี่คือสวยมาก เราต้องไปห้ามพลาด
งั้นเดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปกินก่อนนะคะแบบว่ากำลังเพลินให้พี่มินกินปลาเยอะๆด้วยจะได้โตไวๆ
เจอกันนะคะ
บ๊ายบาย
ต้องขึ้นรถโฟร์วีลมานะ ก็จะทางก็จะเป็นแบบนี้
ใช่
อารมณ์นี้ ขึ้นมาจะต้องเดินอีกนิดนึง
ตอนนี้เพิ่งถามอะไรมานะ มองไปทางไหนไม่ได้เลย โอ้ ขึ้นมาบ่อยไหมคะ
ข้างบนมีหมอกด้วย
อย่างนี้ก็นั่นดิ
หรือว่าข้างบนไกลแล้วค่ะอีก
ลิบหลี่ล่ะค่ะ
นิดนึง สวยเนาะ
สวยมากพี่มิ้น คุ้มกับการตื่นเช้ามามากๆที่นี่แบบยังรู้สึกว่าแบบเหมือนทุกอย่างมันยังอยู่ครบอะชอบจัง อุ้ย ระวัง เดี๋ยวคุยกันก่อนเฮ้ย ใครอะเสื้อคุณมาก
เสื้อคุ้นๆใช่เก่าปะ
เก๋าเก๋า
ใช่เก่าปะ
อ้าวมาได้ไงเนี่ยบ้านเราอยู่แถวนี้เอง
อ๋อ
อ๋อใช่
เออ
เมื่อวานเราได้ไปที่ที่แบบที่เก่าแนะนำด้วยดี
เออแล้วเป็นไงบ้าง สนุกใช่ไหม
สวยทุกที่ฟินมาก
แล้วประทับใจอะไรที่สุดในเชียงราย
ถ้าเป็นไม้ก็คงแบบ melt in your mouth อะความที่แบบเป็นพื้นบ้านกับอาหารอิตาเลียนเข้า
อืมอืมอืม
ผสมกัน
มาผสมกันแล้วดีมาก
อ๋อ เออใช่เออ
มินชอบที่นี่บรรยากาศดีมากอากาศก็ดีขึ้นมาแล้วคือฟินมากคุ้มกับที่ตื่นเช้าอะเนาะ
อืม ไว้วันหลังมาเที่ยวอีก
ได้เลย
แน่นอน
อ่า
แน่นอนต้องมาอีก
และที่เชียงรายยังมีที่เที่ยวธรรมชาติ อย่างโครงการหลวงผาตั้ง ให้เพื่อนๆสามารถได้เที่ยวตามรอยพ่ออย่างพอเพียงได้ ไว้คราวหน้า ถ้าได้มาเชียงรายอีกจะพาเพื่อนๆไปแน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะเก๋ารู้ป่าวว่านกแอร์นะบินมาเชียงรายทุกวันเลยนะ
อืม จริงเหรอ
ใช่ สามารถไปเช็คเที่ยวบินได้ที่เว็บไซต์ Nokair หรือว่า Nok Air แอปพลิเคชันได้
อื ม
เดี๋ยวครั้งนี้เราขอส่งท้ายเพื่อนๆด้วยบรรยากาศสวยๆที่ภูชีดาวอีกสักนิดนึง
แล้วครั้งหน้านกชวนชิลจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาเที่ยวกันเยอะๆนะอยากเจอ บ๊ายบาย
ไหนบ้านเก่าอยู่ไหนเนี่ย
หลังโน้นไงเห็นไหมค่าสีแดงอ่ะ
แมวสีเหลือง
เปลี่ยนหลังคาเดี๋ยวนี้
โอ้โห
สนุกมากได้ไปเที่ยวได้ไปดูธรรมชาติ
ไมมิ้นใช่ไหมครับเป็นคนน่ารักนะสวยๆแต่ก็แบบโกโก้อะ
น้องไม้นะคะก็จะนึกถึงของกินตลอดเวลา
พี่มินเป็นคนแบบอยู่ด้วยเรารู้สึก happy อะค่ะ เหมือนจะ soft เนอะแต่จริงๆแกไม่ soft นะ
ผมอยากให้ทุกคนนะมาเที่ยวเชียงราย
ที่เที่ยวที่แบบ unseen หลาย ๆ ที่เลยที่ยังไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวที่เชียงรายติดตามชมแล้วก็มาเที่ยวเชียงรายกันเยอะ ๆ นะคะ
ทุกปีมีที่เที่ยวใหม่เพิ่มขึ้นตลอดอะแล้วอย่าลืมมาเชียงรายนะคะหมายว่าแบบเที่ยวไม่รู้จบจริงๆ